องค์หญิงเพคะ วันนี้ท่านราชบุตรเขยไปแข่งม้าเอาชนะบุตรบุญธรรมของหวังหลี่ที่เพิ่งจะมาถึงลู่จิงได้ด้วยนะเพคะ ได้ยินมาว่าเขาเยาะเย้ยองค์หญิงต่อหน้าผู้คน ก็เลยถูกท่านราชบุตรเขยเอาแส้ฟาดหน้าไปหนึ่งทีเพคะ คงคิดจะดูถูกข้าด้วยเรื่องราชบุตรเขย แต่กลับถูกตบหน้าเสียเอง สมควรละ ถ้าแต่งงานมาอยู่ลู่จิงแล้ว สนมซูยังจะพยายามส่งความทุกข์ทรมานให้ข้าอย่างไม่สนใจระยะทางอีก พรุ่งนี้ข้าจะกลับไปเมืองหลวง ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องให้ปวดหัวอีกมากมายสักแค่ไหนกันเชียว น่ารำคาญจริงๆ กลับเมืองก็แค่พาท่านราชบุตรเขยไปพบฝ่าบาท และองค์ชายแต่ละท่านก็แค่นั้นเพคะ ถ้าหากว่าองค์หญิงไม่ชอบพระทัยเราก็อยู่สัก2 วันแล้วก็รีบกลับลู่จิงก็ได้นะเพคะ องค์หญิงคล้ายกับว่าท่านราชบุตรเขยจะมาแล้วนะเพคะ ไปกันเถอะ บุรุษน้อยกลับมาแล้วลือ อาบน้ำเสร็จก็ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น ไม่กลัวจะหนาวตายบ้างหรือไง แล้วคืนนี้เจ้าจะนอนที่ใดหรือก็เตียงแข็งๆน่ะสิ ตอนนี้ล่ะ เอองั้นข้าปูผ้านอนที่พื้นเอาก็ได้ เหรอ ว้ายตาย ปูไม่ได้แล้วนะคนดี <laughs> ท่านรู้ไหม ระหว่างสามีภรรยาสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร การให้เกียรติไง ไม่ได้ ต้องดื่มน้ำสงบสติอารมณ์สักหน่อย ไม่ก็การให้ความสบาย ตายแล้วเจ้าเข้าใจแล้ว เจ้าฟังข้าเข้าใจสักที ในที่สุดบุรุษน้อยก็เข้าใจข้าสักทีนะ ไม่ ข้าไม่เข้าใจ นอนเตียงก็นอนเตียง แต่ท่านซื่อสัตย์หน่อยล่ะ อย่ามาหาเรื่องข้า แบบนี้สิถึงจะน่ารัก ได้ยินมาว่าวันนี้เจ้าฟาดบุตรบุญธรรมของหวังหลี่เหรอ องค์หญิงคงจะน่าหลงไหลมากเลยสินะ ราชบุตรเขยถึงได้รีบร้อนกลับบ้านไปมีความสุขขนาดนี้ ก็ใครใช้ให้เขาดูแล ปากสุนัขได้ไม่ดีล่ะกล้าว่าได้แม้กระทั่งองค์หญิงใหญ่ นี่ บุรุษน้อยกำลังปกป้องข้าเหรอ แบบนี้ต้องให้รางวัลแล้ว ท่านคิดจะยั่วข้าใช่หรือไม่ แล้วเจ้าจะตอบสนองความต้องการของข้าได้หรือไม่แล้ว ไม่ได้ แน่นอน <laughs> ท่านนี่นะ คืนนี้ข้าไม่ห่มผ้าก็ได้ เก่งจริงก็ปล่อยข้าหนาวตายไปเลย งั้นก็หนาวตายไปเลย องค์หญิง ท่านราชบุตรเขย วันนี้จะกลับกันแล้วต้องตื่นได้แล้วนะเพคะ คือเช้าตรู่เช่นนี้ มันเป็นเรื่องปกติใช่หรือไม่ ท่านน่ะหุบปากไปเลย